สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องจีนยุคใหม่นะคะ ต่อเนื่องจากข่าวที่แล้วที่เราทิ้งค้างไว้ ตอนที่เจียงไคเชก หัวหน้าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ย ซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่อยู่ณขณะรัฐบาลประเทศจีนอยู่ณขณะนั้นน่ะ พ่ายแพ้ต่อประธานเหมาเจ๋อตุงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทำให้ต้อง เอ่อไป ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เกาะไต้หวันนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เราทิ้งค้างกันไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะคุยกันต่อ คือมันก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มีสองประเทศคู่ขนานกัน โดยที่ประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็ไม่ได้ไปทุบตีอะไรเจียงไคเชกเอาชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ แต่ก็ประกาศตลอดว่า ไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ ในขณะที่เจียงไคเชกก็ประกาศว่าไต้หวันเนี่ยเป็นเอกราชและวันหนึ่งอ่ะจะกลับไปเอาคืน จะไปกลับไปเป็นใหญ่ในประเทศจีน จะไปยึดครองประเทศจีนคืนนะคะ ทีนี้ มันก็คาราคาซังกันมาอย่างนี้ จนกระทั่งถึงเมื่อเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาเขาก็มีการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีที่ประธานเหมา เอามีชัยเหนือเจียงไคเชกได้ เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เก้า วันที่เจียงไคเชกหนีไปไต้หวันนั่นแหละค่ะ เขาถือว่าเป็นวันแห่งชัยชนะของเขา เขาก็ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีพอดีใช่ไหม สีจิ้นผิงเนี่ยประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยก็ประกาศกร้าวว่า เขาเนี่ยจะจะควบรวมจะเอาไต้หวันกลับมาคืนเป็น One China ก็คือเป็นจีนเดียวให้ได้อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด ก็เลยทำให้เกิด ความตึงเครียดขึ้น ทั่วโลกก็เลยมองไว้ว่า เอ้ย มันจะเกิดสงครามระหว่าง จีนกับไต้หวันหรือเปล่า แล้วอเมริกาจะวางตัวอย่างไรใน ข้อพิพาทนี้ในกรณีพิพาทครั้งนี้นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเจียงไคเชกสมัยที่ เจียงไคเชกหัวหน้าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยนะคะ สมัยสมัยที่ทะเลาะกับ เอ่อเหมาเจ๋อตุงสู้รบกับเหมาเจ๋อตุงเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกานะคะ อเมริกาเนี่ยเขาสนับจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาเขาสนับสนุน ตั้งแต่ยุคดอกเตอร์ซุนยัตเซนลูกพี่ของคุณเจียงไคเชกแล้วนะคะ ตอนนั้นจำได้ไหมที่เล่าให้ฟังครั้งแรกอะว่าดอกเตอร์ซุนยัตเซนเนี่ยทำปฏิวัติกว่าจะปฏิวัติสำเร็จในชื่อที่ว่าปฏิวัติสินให้สำเร็จเนี่ยนั่นนั่นคือปฏิวัติครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยทำการปฏิวัติโค่นล้มราชราชวงศ์ชิงเนี่ยแพ้นะแพ้แล้วก็เลยต้องหนีไปอเมริกาไปให้ไปขอความช่วยเหลือจากอเมริกาอเมริกาก็เลยช่วยเหลือตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมาสืบเนื่องมาในนามของ พรรคก๊กมินตั๋งเพราะถือว่าก๊กมินตั๋งเนี่ยครอบครองแผ่นดินจีนใหญ่อยู่ณช่วงนั้นก็ให้ความช่วยเหลือเรื่อยมานี่การสู้รบกันเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะระหว่างเจียงไคเชกกับเหมาเจ๋อตุงบางช่วงเวลาก็จับมือกันต่อสู้กับญี่ปุ่นอย่างที่เล่าให้ฟังไปใช่ไหมคะอเมริกาเนี่ยพยายามดันให้เจียงไคเชก สู้กับเหมาเจ๋อตุงให้ชนะให้ได้ เพราะมองว่าเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นโจรคอมมิวนิสต์ เพราะว่าอเมริกาเป็นประชาธิปไตย เจียงไคเชกก็ประชาธิปไตย ก๊กมินตั๋งเนี่ยเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคะ แต่ อเมริกาก็เอาประธานเหมาไม่อยู่นะ ไม่สามารถกำหนดให้เจียงไคเชกเนี่ย นำทัพสู้เหมาจนชนะได้ เพราะว่าเจียงไคเชกเนี่ยไม่ใช่นักรบ แล้วก็ไม่มีคนชื่นชมเขาด้วยนะ ประชาชนจีนไม่ค่อยมีคนชื่นชมเหมือนดรซุนยัตเซน ในกองทัพเนี่ยเจียงไคเชกเนี่ยมีคอร์รัปชันเยอะมาก มหาศาล แล้วก็ไม่ค่อยมีการทุ่มเทเสียสละเหมือนอย่างที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงนะ สองคนเนี่ยรบกันอยู่หลายปีจนเกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า The Long March หรือการเดินทัพทางไกลนั่นแหละหมายถึงการถอยทัพครั้งใหญ่หลายครั้งของกองทัพแดงแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ระหว่างช่วงปีคศหนึ่งเก้าสามสี่ถึงหนึ่งเก้าสามหกนะคะ โดยการนำเหมานำของเหมาเจ๋อตงแล้วก็โจเอินไหลที่กำลังต่อสู้กับกับกองทัพรัฐบาลจีนเจียงไคเชกตอนนั้น นะตอนนั้นเนี่ยเหมาเจ๋อตงเนี่ยเกือบจะแพ้อยู่แล้วนะ เพราะเจียงเจียงไคเชกได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาอย่างที่บอก ทั้งเงินทั้งอาวุธมากมายก่ายกอง คือมีมีมีความเหนือกว่าพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเห็นได้ชัดอะแต่วิธีการที่จะทำให้นักรบกองเจกองโจรของตนเองฮึกเหิมเนี่ย กำลังมีกำลังใจหันกลับมาสู้จนชนะได้เนี่ย เหมาเจ๋อตงเขาใช้วิธีการพากองทัพหลบเข้าไปในป่า เพราะว่าสู้ในเมืองเนี่ยสู้เจียงไคเชกไม่ได้ แล้วก็เรียกมันว่าการเดินทัพทางไกลหรือ The Long March นั่นแหละค่ะ ช่วงนั้นนะคะ ถ้าเจียงไคเชกไม่มีประเด็นปัญหาคอร์รัปชันในกองทัพนะ แล้วก็ไม่มีประเด็นว่าอเมริกาวอกแวกเดี๋ยวเอาเหมาเดี๋ยวเอาเจียงเนี่ยนะคะ วันนั้นเจียงไคเชกก็อาจจะชนะมีชัยเหนือเหมาเจ๋อตุงแล้ว ประวัติศาสตร์โลกอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ประเทศจีนก็คงอยู่กับอเมริกาเต็มที่แล้วก็เผชิญหน้ากับสหภาพโซเวียตนะ แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยมันพลิกนิดเดียวเอง นักรบกองโจรของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยหลบเข้าไปในป่าหลายหมื่นคน The Long March นี่แหละ แล้วก็ระหว่างการเดินทางไกลในป่าหลายปีเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้สาได้สร้างฐานการสนับสนุนของประชาชนจีนไปด้วยนะเพราะคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเข้าไปที่ไหนประชาชนรัก คือประชาไม่รังแกรับไม่ไม่รังแกประชาชนแต่เข้าไปรับใช้ แล้วก็ไม่เอาของประชาชนไม่กินของประชาชนไม่คุกคามประชาชน แต่ช่วยเหลือประชาชน ซึ่งได้ผลมากคือได้ใจประชาชน ตอนนั้นประชาชนจีนก็เลยมอง เจียงไคเชกเนี่ยเป็นนายพลที่เท้าไม่ติดดิน ประชาชนไม่เคยเห็นหน้าเจียงไคเชก เจียงไคเชกไม่เคยลงหน้างาน ส่งในส่งแต่นายพลมานายพลแต่ละคนก็โกงบ้าง รังแกประชาชนบ้าง การชนะของเหมาเจ๋อตุงจึงเป็นการชนะใจประชาชน เพราะว่าอาวุธก็สู้เจียงไคเชกไม่ได้ เหมือนที่ ครั้งหนึ่งสงครามเวียดนามที่เกิดตามหลังมาในปีคศหนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ป่ะคะ ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นยุคของหม่อมคึกฤทธิ์ของไทยเนี่ย เหมือนกันตรงที่ว่าคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยไม่ได้มีอาวุธอะไรเลย แต่ชนะด้วยวิธีกองโจร ชนะใจชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นแหล่งข่าวกรองที่ดีที่สุดให้ อเมริกาส่ง บี ห้าสิบสอง มาถล่มเวียดนามนะ มองดูแล้วเนี่ยตามยุทธการทางทหารแล้วเนี่ยอเมริกาต้องชนะ แต่กลับพ่ายแพ้เพราะว่าคนเวียดเนี่ยแล้วก็สื่อมวลชนนะไม่เอาทางฝ่ายทางฝั่งอเมริกา แต่เอาทางฝั่งคอมมิวนิสต์เวียดนาม ทำให้ปีหนึ่งอ่า หลักการเดียวกันเลย ปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเหมาเจ๋อตุงจึงเอาชนะเจียงไคเชก ได้ไงคะ เจียงไคเชกเนี่ยไปปกครองเกาะหลังจากแพ้เนี่ยก็ไปปกครองเกาะไต้หวันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า คือระหว่างปีพศ สองสี่เก้าสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นแหละค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด สี่สิบสี่ ปี จึงเสียชีวิตบนเกาะไต้หวันนะ และตลอดเวลา สี่สิบสี่ ปีเนี่ยเจียงไคเชกก็ประกาศแบบที่บอกอะค่ะ ว่าจะกลับไปยึดจีนแผ่นดินใหญ่กลับคืนแน่นอน และบอกว่าเมืองเมืองหลวงของจีนอยู่ที่ไทเปไต้หวันแห่งนี้ ขณะที่ประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็บอกว่าเมืองหลวงของจีนอยู่ที่ปักกิ่ง ทั้งสองคนต่างก็อ้างว่ามีจีนเดียว แต่เป็นจีนของเหมากับจีนของเจียง <laughs> ตลกดีปวดหัวนะ ขณะที่เหมาเจ๋อตงบอกว่า ขณะที่ประธานเหมาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต่อจีนนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาคาราคาซังมาโดยตลอด จีนเนี่ยตายไอ้หมาเจียงเนี่ยตายในไต้หวันปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ต่อมาเหมาเนี่ยก็ตายในปักกิ่งจบสิ้นในเวลาใกล้กันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เพียงปีเดียวไล่เลี่ยกันเลยนะ ถ้าพูดถึงด้านเศรษฐกิจเนี่ยจีนถ้าไม่มีเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ ว่ากันว่าถ้าไม่มีเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยมือขวาของเหมาเจ๋อตงขนาดนั้นน่ะจีนก็อาจไม่ใช่วันนี้ไม่ได้เป็นอย่างวันนี้ก็ได้เพราะเหมาเนี่ยเหมาเจ๋อตงเนี่ยไม่เคยเห็นด้วยกับวิธีการทุนนิยมแบบที่เติ้งเสี่ยวผิงทำเลยนะ แต่เติ้งเนี่ยไม่ก็ไม่เคยเรียกมันว่าทุนนิยมด้วย เติ้งเอาทุนนิยมมาใช้แต่เรียกมันว่าสังคมนิยมมีที่มีอัตลักษณ์แบบจีน <laughs> ฉลาดไหม วันนี้ทั่วโลกยอมรับว่าจีนประสบความสำเร็จผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อยอมปรับตัวจากคอมมิวนิสต์มาสู่ทุนนิยมทุนนิยมบ้างเนี่ยแต่ยังปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์นะคะพรรคเดียวเนี่ยถือว่ายกระดับความยากจน ขึ้นนะคะตัวเลขของธนาคารโลกเนี่ยตามที่คุณสุทธิชัยหยุ่นเขาเคย เขาเคยเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจนถึงปีสองพันแปดหรือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่หลังยุคนชาติ จนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยประชาชนจีนห้าร้อยล้านกว่าล้านคนเนี่ยได้พ้นจุดที่ยากจนที่สุดแล้วคือนับตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงประกาศเปิดประเทศแล้วก็ให้เศรษฐกิจจีนไปเป็นคอมมิวนิสต์ได้ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นคอมมิวนิสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยยอมให้มีเอกชนเข้ามาทำร่วมได้ยอมให้มีการใช้ระบบการตลาดได้แล้วก็มีการประกาศว่ายอมให้มีคนกลุ่มหนึ่งร่ำรวยก่อนได้ ไม่เป็นเรื่องเสียหายเนี่ยคือคือเหมาเจ๋อตงไม่ยอมนะถ้าเขายังอยู่เนี่ยเขาไม่ยอมให้มีการพูดประโยคนี้เลยว่าใครรวยก่อน ใครรวยก่อนได้เนี่ยเขาไม่ยอมนะ ธนาคารโลกบอกว่าห้าร้อยล้านคนจากประชากรจีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนเนี่ยเท่ากับคนจีน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ยากจนแล้ว คำว่ายากจนที่สุดหรือ extreme poverty ของจีนสมัยนั้นเนี่ยนะธนาคารโลกนิยามว่ารายได้ต่อวันต่อหัวประชากรนี่เอามาจากคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ รายได้ต่อวันต่อหัวประชากรเนี่ย เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส ดอลลาร์ หรือวันละสี่สิบบาท ถ้าได้มากกว่าสี่สิบบาทเนี่ยได้ได้มากกว่าวันละสี่สิบบาทเนี่ยก็แปลว่าพ้นจากความยากจนแล้วนั่นคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะแต่ตอนเนี้ยมันไปไกลแล้วรายได้ต่อหัวประชากรของจีนเนี่ยพุ่งไปไกลแล้วแต่ในขณะที่ไต้หวันนะคะไปดูไต้หวันหลังจากเจียงไคเชกตายแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจีนก็เฟื่องเอ้ยเศรษฐกิจไต้หวันก็เฟื่องฟูมาก ซึ่งตอนที่เจียงไคเชกปกครองอยู่นะก็ไต้หวันก็เฟื่องฟูมากกว่าจีนนะ ฮะคือคือเจียงไคเชกเก่งกว่าเหมาเจ๋อตงนั่นแหละปกครองคนปกครองคนปกครองไต้หวันมาเนี่ยคนก็มองว่า ไต้หวันเนี่ยเป็น นิค หรือ Newly Industrialized Country ย่อว่า เอ็น ไอ ซี นิค นี่แหละค่ะตอนนั้นเนี่ยมีสามประเทศที่คนมองก็คือมีไต้หวันมีเกาหลีใต้แล้วก็มีสิงคโปร์ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยก็พยายามจะเป็นเหมือนกันยุคนชาติเนี่ยแต่ก็ตามเขาไม่ทันยุคนชาติต่อเนื่องมานายกทักษิณเนี่ยนะคะ เพราะว่ามีแต่นายพลที่ช่องจะทำแต่รัฐประหารเป็นอาชีพตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอะไรนะ <laughs> เห็บสยาม พูดถึงความสัมพันธ์กับอเมริกานะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เอ่อประมาณพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสองเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยตรงกับยุคของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยตัดสัมพันธ์กับไต้หวัน หันมาสนับสนุนจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยให้ได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติเดี๋ยวเรื่องนี้ เราจะไปเล่ากันตอนนั้นเนี่ยไทยงดออกเสียงการเขี่ยไต้หวันออกแล้วก็เอาจีนมาเป็นสมาชิกสหประชาชาติแทนเนี่ยไทยงดออกเสียงแต่ว่าแต่ว่าจิมมี่คาร์เตอร์ประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยสนับสนุนจีน นะเราจะไปเล่ากันอีกทีใน อี พี สาม ก่อนหน้านั้นอเมริกากับไต้หวันเนี่ยมีข้อตกลงกันที่เรียกว่า Sino-American Mutual Defense Treaty หรือเขาเรียกว่าสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันระหว่างอเมริกากับจีน ซึ่งเกิดขึ้นก่อนปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ก่อนปีสองพศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หรือเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว ซึ่งเหมาเจ๋อตุงชนะสงครามกลางเมืองขับไล่เจียงไคเชกมาอยู่ไต้หวันนะนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาใช้ไอ้สนธิสัญญานี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยอเมริกาก็ ปรับมาเป็นข้อตกลงระหว่างอเมริกากับไต้หวัน ชื่อ The Taiwan Relations Act ในปี คศหนึ่งเก้าหกแปด หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับประธานาธิบดีจอห์นสัน อเมริกาประกาศชัดว่าจะให้อาวุธสำหรับป้องกันตนเองแก่ไต้หวัน และเน้นว่าถ้าหากจีนแผ่นดินใหญ่รุกบุกรุกไต้หวันเมื่อไหร่เนี่ย อเมริกาจะถือว่าเป็นเรื่องที่อเมริกาเป็นห่วง แล้วก็ยอมรับไม่ได้ จะต้องออกมาปกป้อง จากนั้นอเมริกากับไต้หวันก็เล่นเล่นเกมกันมาตลอดนะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็อยากจะได้จีนด้วย รู้เพราะรู้ว่าจีนเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในโลกมากกว่าไต้หวัน เนื่องจากแผ่นดินใหญ่แล้วก็ประชากรที่มากมายกว่ามหาศาลนะคะและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งตรงกับยุคคุณบรรหารศิลปอาชาของไทยของไทยนะคะ แล้วก็ตรงกับประธานาธิบดีบิลคลินตันเนี่ย จีนแผ่นดินใหญ่ได้ทดลองขีปนาวุธ แล้วก็คล้ายๆไปกดดันไต้หวันเพื่อจะให้กลับคืนสู่อ้อมอกตัวเองเนี่ย เพราะไต้หวันมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกใช่ปะจีนเนี่ยยิงยิงขีปนาวุธข้ามเกาะ ตอนนั้นนะบิลคลินตันออกมาบอกจีนแผ่นดินใหญ่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็สั่งให้กองทัพอเมริกาเนี่ยไปแสดงแสนยานุภาพบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพในด้านการทหารของอเมริกาในย่านนี้ ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่หลังสงคราม ตั้งแต่อเมริกาแพ้สงครามเวียดนามเป็นต้นมานะเขาแสดงแสนยานุภาพครั้งแรก จึงเป็นที่มาที่ว่า สีจิ้นผิงประกาศเมื่อตอนฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อปีที่แล้ว ต่อเกมชัย ต่อ เอ่อหน้าสาธารณชนว่าการรวมชาติระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากแม้จำเป็นต้องใช้กำลังในการบรรลุเป้าหมายนี้ ก็จะต้องทำสีจิ้นผิงบอกนะคะว่าไม่มีทางไม่ไม่จะไม่ตัดทางเลือกใดๆออก ไม่ว่าจะใช้ทาง ทหารหรือว่าทางเจรจานะคะ หมายความว่าจะต้องควบรวมไต้หวันเป็นหนึ่งเดียวกับจีน หรือ One China ตามนโยบายหนึ่งประเทศสองระบบให้ได้คำว่าหนึ่งจีนสองระบบเนี่ยนะคะเป็นคำของปักกิ่งนะซึ่งไต้หวันเนี่ยไม่เคยยอมรับ แต่จีนก็ยืนยันว่าแนวทางหนึ่งจีนสองระบบสองระบบที่จีนดูแลมาเก๊ากับฮ่องกงเนี่ยอย่างไรเสียก็ต้องใช้กับไต้หวัน ซึ่งแปลว่าจีนต้องการประกาศให้โลกให้ชาวโลกเนี่ยรับรู้ว่า ฮ่องกงมาเก๊าและไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน แต่สามเกาะนี้มีข้อตกลงชั่วคราวนะคะว่าให้มีการปกครองตนเองไประยะหนึ่งคือคือสองเกาะเนี่ยไต้หวันกับมาเก๊าหมายความว่าหลังจากคืน คืนสู่จีนเนี่ยอ่าอังกฤษคืนเกาะฮ่องกงให้จีนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็โปรตุเกสคืนเกาะมาเก๊าให้จีนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะมีสัญญากันว่า จะให้ทั้งสองเกาะเนี่ยปกครองตัวเองไปอีกห้าสิบปี แต่จีนหรือสีจิ้นผิงเนี่ยก็ต้องการให้ทั้งสามเกาะคือมาเก๊าฮ่องกงไต้หวันเนี่ยสำเนียกสำนึกว่าตนเองเนี่ยเป็นเป็นของจีนแผ่นดินใหญ่เป็น One China คำคำนี้แหละที่จีนต้องการให้คนเหล่านี้ยอมรับแต่ไต้หวันบอกว่าเราไม่ใช่ฮ่องกงเราไม่ใช่มาเก๊าเราเป็นประเทศที่มีอิสระของเราเองแม้แต่ชื่อเรายังไม่เหมือนชื่อคุณเลยเราชื่อ Republic of China หรือ อาร์ โอ ซี ในขณะที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเรียกตัวเองว่า People Republic of China หรือ พี อาร์ ซี แปลว่าสองประเทศเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันนะชื่อยังไม่ชื่อยังไม่ได้ชื่อเดียวกัน <laughs> สีจิ้นผิงจึงต้องประกาศรวมชาติไงคะเมื่อตอนฉลองครบรอบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาซึ่งสร้างความตึงเครียดฉับพลันขึ้นมาทันทีประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของไต้หวันเนี่ยมีจุดยืนจากการเลือกตั้งที่นางชนะการเลือกตั้งครั้งแรกอ่ะเพราะว่าประชาชนไต้หวันสนับสนุนจุดยืนของนางก็คือเป็นอิสระจากจีนแผ่นดินใหญ่ไช่อิงเหวินเนี่ยจึงไม่ยอมเหมือนหม่าอิงจู่ประธานาธิบดีคนก่อนซึ่งเป็นผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งนะที่หันกลับไปจูบปากกับจีนแผ่นดินใหญ่ได้ทั้งทั้งที่หัวหน้าพรรคคนเก่าคือเจียงไคเชกเนี่ยสู้รบปรบมือกับพวกจีนแผ่นดินใหญ่มาเลือดตากระเด็นแต่ก๊กมินตั๋งกลับไปสวามิภักดิ์จีนแผ่นดินใหญ่เอาคนไต้หวันก็เลยมองว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วจุดยืนเปลี่ยนแปลงเหมือนอยู่เหมือนอยู่บนส้นตีนและเปลี่ยนแปลงได้ตามเจ้าของส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยหลักการรวมชาติหลังการประกาศรวมชาติของสีจิ้นผิงนะคะว่าถ้าจำเป็นต้องใช้กำลังก็ต้องใช้เนี่ยที่ผ่านมาไช่อิงหวนก็เลยตอบโต้ทันทีว่าจีนแผ่นดินใหญ่ใช้ความรุนแรงแล้วก็เรียกร้องให้ประเทศต่างๆเนี่ยมาช่วยนางเพราะก่อนหน้านี้คือมีวิวาทะกันมาตลอดอะทั้งสีจิ้นผิงกับไช่อิงหวนเนี่ยปะทะคารมกันมาตลอดแต่ว่าอเมริกาก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นกับเรื่องนี้นะเพราะแม้ว่าจะมีสนธิสัญญา The Taiwan Relation Act ก็ตามแต่เนี่ยก็ก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อทรัมป์เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอเมริกาเคยขายเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก อะไรต่างๆให้กับไต้หวันนะแล้วทุกครั้งที่มีการค้าขายด้านอาวุธอะไรกันเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะออกมาประณามอเมริกาว่าแทรกแซงกิจการภายในของตนเองเพราะถือว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่ตอนนั้นอเมริกาก็ไม่สนใจนะตอนที่ขายอาวุธให้ไต้หวันเนี่ยเพราะถือว่าจีนเนี่ยต้องเข้าใจว่าอเมริกาต้องปกป้องไต้หวันตามสนธิสัญญา The Taiwan Relation Act ใช่ป่ะแต่ถึงแม้ว่าอเมริกาไม่รับรองไต้หวันเป็นประเทศเพราะไปรับรองจีนแผ่นดินใหญ่ตอนที่เตะไต้หวันออกแล้วก็เอาจีนแผ่นดินใหญ่เป็นสมาชิก ยู เอ็น ซะตอนนั้นเนี่ย ก็ก็ไม่ได้แปลว่า อเมริกาจะพ้นจากพันธะ The Taiwan Relation Act นะ จุดที่เกิดความตึงเครียดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือสีจิ้นผิงต้องการไม่ได้ต้องการจะเป็นผู้นำไต้หวันอย่างเดียว แต่สีจิ้นผิงเนี่ยต้องการเป็นผู้นำในภูมิภาคด้วย ถามว่าจีนกล้าจะยกพลขึ้นบก บุกไต้หวันไหม จีนก็คงไม่ทำอันนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นเขาประเมินไว้นะ แต่คุณแกต้องพูดบ่อยๆ แต่สีจิ้นผิงต้องพูดบ่อยๆ เพื่อไปกดดันให้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเนี่ยยอมสยบกับตนเอง เพราะว่าไต้หวันเนี่ยมีสนธิสัญญาร่วมรบกับเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ถ้าพรรคก๊กมินตั๋งชัยมีชัยต่อ เอ่อการเลือกตั้งในไต้หวันได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องง่ายของสีจิ้นผิง เพราะว่าสีจิ้นผิงมองว่าถ้าเกิดกดดันด้านเศรษฐกิจเนี้ย คือบอยคอตไม่ให้คนไปเที่ยว ใช้วิวาทะใช้คำ ขู่ไปมาเนี่ย ประชาชนอาจจะเกิดความเบื่อหน่าย ประชาชนไต้หวันนะอาจจะมองว่าขืนปล่อยไปอย่างเงี้ยอดตายกันแน่ ถ้าโดนจีนบอยคอตเนี่ย เขาก็จะหันไป หันไปเลือกพรรคก๊กมินตั๋งซึ่ง ซึ่งแปรพรรคไปสวามิภักดิ์กับจีนแผ่นดินใหญ่แล้วอ่าทีนี้การที่สีจิ้นผิงใช้คำพูดแรงๆข่มขู่ไต้หวันเมื่อตอนที่ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยกูรูทางด้านการเมืองอย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเขาก็เคยวิเคราะห์ไว้ว่า เอ่อตอนนั้นเพราะตอนนั้นเนี่ยทรัมป์อ่อนแอและคงไม่มาหนุนหลังไต้หวันจริงจัง แล้วก็มองว่าพรรค ดี พี พี ของไช่อิงเหวินเนี่ยแพ้การเลือกตั้งท้องถิ่นตอนปลายปีหกหนึ่ง ใช่ไหมสีจิ้นผิงก็เลยมองว่าคนไต้หวันเนี่ยน่าจะไม่เอาแล้วไม่เอา ดี พี พี ของไช่อิงเหวินแน่ๆแล้ว ใช่สีจิ้นผิงจึงกล้าไงกล้าที่จะพูดข่มขู่ใช้จิตวิทยาเจาะลึกแล้วก็ล้วงลูก กิจการภายในของไต้หวันแล้วก็แล้วก็อาจบอกว่าอยากจะทำสงครามอย่างเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พูดให้ชาวโลกรู้ให้ชาวไต้หวันรู้ให้ใครต่อใครรู้ว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่นั่นมันการวิเคราะห์ตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่ง โควิดเนี่ยยังไม่เกิดนะคะ กูรูทางการเมือง ต่างประเทศอะไรเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ไว้น่ามันมันมันวิเคราะห์ไว้ก่อนเหตุการณ์ วิกฤตโควิดใช่ไหมคะแต่หลังจากวิกฤตโควิดในปีหกสาม สองห้าหกสามเนี่ย performance ของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินโคตรดีนะแก้ปัญหาโควิดในไต้หวันได้อย่างเฉียบขาดและเป็นที่ประทับใจต่อประชาชนและชาวโลกอย่างมากถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลย จัดการได้ดีกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำ นะคะซึ่งสถานการณ์นี้รวมกับการทำสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาทำให้ไต้หวันเนี่ยพลิกไป สู่เวียดนาม แล้วก็เศรษฐกิจ ก็ก็พลิกตัวขึ้นมาเนี่ยสองเหตุการณ์เนี่ยโควิดกับการ ทำสงครามการค้าของจีนอเมริกาเนี่ยทำให้คะแนนนิยมของไช่อิงเหวินน่ะฟื้นกลับตัวมาแล้วก็พลิกกลับมาเป็น ชนะการเลือกตั้งใหญ่ กลายเป็นประธานาธิบดีรอบสองได้ ซึ่งการพลิกผันสถานการณ์นี้แหละ เหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไป คราวหน้าเนี่ยเราค่อยมาตามมาดูกันนะคะ ว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหน สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สับตะไคร้สับไลค์สับแชร์ สับกระดิ่ง แล้วก็สับเม้นต์ให้ปีใหม่ด้วยนะคะ ช่องของปีใหม่ชื่อ Peemai NEWS Year ช่องที่ทำเรื่องเข้าใจยากให้เป็นเรื่องเข้าใจง่ายภายในเวลาไม่กี่นาที แต่ถ้าใครอยากจะไปอ่านก็ไปอ่านที่ Facebook ปีใหม่ ปีใหม่ หรือปีใหม่สิริกุล ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ